เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวหลุดสปอยมหาเวทผนึกมารหรือ Jujutsu Kaisen โมดูโรในตอนที่ 3 กันนะครับซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เป็นเพียงแค่ตัวเทคหลุดสปอยเท่านั้นเพราะงั้นเนื้อหาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือข้อมูลเพิ่มเติมในตอนที่ตัวเต็มโผล่มาก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมพูดไม่ชัดยังไงขออภัยด้วยนะครับพอดีปากเป็นรอยในแล้วก็เพิ่งใส่เครื่องมือจัดฟันไปยังไม่ค่อยชินกับการพูดสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าถ้าพูดไม่ชัดอะไรยังไงเนี่ยต้องขออภัยมาก่อนณที่นี้ด้วยนะครับและเพื่อไม่การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าเนื้อหาในตอนที่3นะครับจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวในการทำภารกิจของเหล่าเด็กๆครับโดยในรอบนี้เนี่ยก็จะมีตัวอุซามิและก็มารุที่คอยติดตามมาด้วยตามแบบปกติเลยนะครับและภารกิจที่พี่น้องตระกูลโอโคสึได้รับมอบหมายในครั้งนี้เนี่ยก็คือการตามล่ามนุษย์กินคนนั่นเองครับเนื่องจากทางฝั่งผู้ใช้คุณไสยนะครับได้รับแจ้งมาว่ามีมนุษย์กินคนนั้นออกอาละวาดพวกเขาก็เลยจำเป็นจะต้องรีบไปยังที่เกิดเหตุนั่นเองและดูเหมือนว่าไอ้มนุษย์กินคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นปลาฉลามที่สามารถว่ายบนบกได้ครับตาลาเลโนตาลาลา <laughs> ซึ่งในระหว่างการเดินทางไปถึงที่หมายดูเหมือนว่าในตอนที่3นี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางอย่างที่ดูน่าสนใจด้วยครับแต่จริงๆมันเป็นเนื้อหาจากในภาคหลักนะแค่ตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยมันเอามาขยายความเพิ่มเติมให้พวกเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับทางด้านของซูรุกิครับมีการพูดคุยกับตัวมารุประมาณว่าทั้งๆที่ปกติเหล่าวิญญาณคำสาปเนี่ยจะปรากฏตัวออกมาแค่ในเขตเฉพาะโตเกียวเท่านั้นมารุก็ได้ทำหน้าสงสัยแบบว่าวิญญาณคำสาปคืออะไรอย่างนั้นเหรอซูรุกิด้วยความที่ว่ามันงอนมารุมาอยู่ในตอนที่แล้วนะครับมันก็เลยบอกว่าทำไมวันนี้คุยกับฉันได้แล้วหรือไงถ้าเกิดฉันพูดไปนายจะไม่ด่าฉันว่าสะเอะใช่ไหมคือท่านเพื่อนยังจำได้ในตอนก่อนหน้านี้ตอนที่2ท้ายตอนเลยนะครับซูรุกิเนี่ยโดนด่าไปครับแต่คนที่ด่าไม่ใช่มารุแต่มันคือคอสที่เป็นฝาแฝดของมารุต่างหากนะครับซึ่งข้อมูลที่น่าสนใจที่ผมได้พูดถึงเนี่ยก็คือโดยปกติแล้ววิญญาณคำสาปเนี่ยจะโผล่มาในเฉพาะพื้นที่ของโตเกียวเท่านั้นครับหมายถึงณในช่วงยุคเวลาปัจจุบันนี้นะครับแต่บอกว่าภารกิจที่เหล่าเด็กๆได้รับที่ต้องไปจัดการกับมนุษย์กินคนเนี่ยมันดันเป็นนอกพื้นที่ซะอย่างนั้นเลยทำให้ตัวซูรุกิบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยแต่ว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหลังจากที่พวกมนุษย์ต่างดาวได้โผล่มาหมายความว่าพวกนายเนี่ยเป็นต้นเหตุสินะพอได้ยินแบบนั้นตัวมารุก็ทำสีหน้าสงสัยครับคือจากที่ตัวเทคหลุดได้อธิบายไว้ครับดูเหมือนว่าทางฝั่งของซูรุกิเนี่ยจะพยายามกล่าวโทษมารุว่าเหตุการณ์ที่มีวิญญาณคำสาปอยู่ในนอกพื้นที่เนี่ยทั้งหมดอ่ะมันเป็นเพราะพวกเอเลี่ยนแต่กลับกันครับยูกะเนี่ยพยายามปกป้องมารุเพราะตัวมารุก็ไม่ได้ดูเลวร้ายอะไรจู่ๆการจะไปโทษเขาโดยยังไม่มีหลักฐานมันก็ใช่เหตุใช่ไหมคือทางฝั่งของยูกะก็เหมือนบอกว่าไอ้วิญญาณคำสาปตัวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นพวกเอเลี่ยนก็ได้ซูรุกิใจเย็นก่อนสิซึ่งพอมาถึงสถานที่เกิดเหตุที่รับแจ้งข้อมูลมานะครับพวกเขาเนี่ยก็พบร่างของเหยื่อครับและจากการตรวจสอบร่างของเหยื่อดูร่างของเหยื่อเนี่ยก็เหมือนตายแบบผิดธรรมชาติจริงๆครับเพราะว่าร่างของเหยื่อเนี่ยถูกฉีกกระชากกระจายไม่เป็นชิ้นดีเลยครับ ทางด้านของซูรุกิกับมารุเนี่ยก็ได้รับหน้าที่มาทำการตรวจตาภายในป่านะครับเพื่อหาเจ้ามนุษย์กินคน ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันขึ้นครับคือซูรุกิเนี่ยเหมือนก็แบบเป็นคนตรงๆอ่ะเนาะคุยกับมารุไปเลยประมาณว่าฉันอะนะเชื่อว่าพวกมนุษย์ต่างดาวกำลังจะมารุกรานโลกแล้วนายล่ะคิดว่าไงมีข้อมูลอะไรในส่วนนี้ไหมพอได้ยินแบบนั้นตัวมารุที่เป็นคนไม่ชอบความขัดแย้งครับก็ค้านออกมาเต็มที่บอกซูรุกินายเป็นบ้าอะไรวะทำไมถึงต้องมาใส่ร้ายกันแบบนี้ด้วยซูรุกิก็เลยสวนไปประมาณว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมีคนมาเข้าบ้านมึงโดยไม่ได้รับเชิญอ่ะมึงยังจะต้องไปนั่งคุยกับมันเฉยๆปะทั้งที่มันเป็นผู้บุกรุกนะเว้ยทางด้านของมารุเนี่ยก็พยายามอ้ำอึ้งแล้วแบบว่าเฮ้ยซูรุกิพูดให้มันดีๆกว่านี้หน่อยดิพวกเราเองก็มีเหตุผลของพวกเราเหมือนกันนะซูรุกิก็เลยยิงคำถามตรงๆไปเลยว่าถ้าเกิดตัวนายมีพลังแบบนั้นคือเหมือนซูรุกิเนี่ยน่าใช้คำศัพท์ประมาณว่าอาคมคุณไสยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับไอ้พลังดวงตาที่3ที่สามารถจัดการกับไอ้แสกกลางได้อะซูรุกิก็เลยถามไปว่าถ้าเกิดนายมีพลังแบบนั้นทำไมถึงไม่ใช้มันตั้งแต่แรกนายเห็นชีวิตของเด็กมันไม่สำคัญหรือไงไหนบอกว่าตัวนายเป็นคนดีไงไหนบอกว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นไงและนายทำไมถึงปล่อยให้เด็กๆเป็นแบบนั้นล่ะพอได้ยินแบบนั้นมารุก็อ้ำอึ้งไปแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งก่อนที่การทะเลาะของทั้งสองคนจะบานปลายไปมากกว่านี้ก็มีบางอย่างปรากฏออกมาตรงด้านหน้าของทั้งสองคนเล่นเอาเหวอรับประทานเลยครับมันคือปลาฉลามที่สามารถอยู่บนบกได้พอเห็นแบบนั้นตัวซุงรุก็เตรียมชักอุปกรณ์ไสยเวทตัวเองเข้าโจมตีทันทีแต่ก่อนที่ตัวซุงรุจะได้ทำการชักดาบนั้นมารุก็ได้ถามว่าซูรุกิถ้ามึงชักดาบออกมาจากฝักตอนนี้ไม่ใช่ว่าดาบมึงจะเกิดประกายไฟและเกิดไฟป่าขึ้นใช่ไหมพอได้ยินแบบนั้นซูรุกิมันก็นิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะหันไปถามกับมารุว่าแล้วจะทำยังไงแล้วมึงล่ะช่วยอะไรกูได้บ้างถ้ามึงมีพลังมึงก็ช่วยสิอ๋อลืมไปช่วยไม่ได้นี่นะก็เบื้องบนมึงสั่งมาว่าห้ามมายุ่งกับพวกกูนี่นะซึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกันนะครับไอ้เจ้าฉลามเนี่ยมันก็กระโดดพุ่งไปฮะมารุเนี่ยก็เลยกระโดดเกาะมันไว้ทางด้านของซูรุกิเนี่ยก็กระโดดตามไปแต่กลายว่าในระหว่างที่กำลังเกาะไอ้ปลาฉลามตัวนั้นเนี่ยมันก็มีหน้าของชายวัยกลางคนที่เอียงเอียงไปทางฝั่งตะแก่โผล่มาตรงฉลามนะครับเล่นเอาซูรุกิแล้วก็มารุเนี่ยตกใจอย่างสุดขีดก่อนที่ตัวฉลามเนี่ยจะทำการหยุดเคลื่อนที่แล้วบอกกับทั้งสองคนว่าพวกแกเป็นใครวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นนักเรียนจากโรงเรียนไสยเวทนะพอได้ยินแบบนั้นทางด้านของซูรุกิก็ถามว่าแล้วลุงรู้ได้ยังไงล่ะซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะมีการเฉลยชื่อนะครับว่าคุณลุงฉลามตาลาเล่ตาลาล่าคนนี้เนี่ยก็คือนางาตะนั่นเองครับโดยนางาตะเนี่ยเคยเป็นอดีตนักเรียนของเรียนไสยเวทมาก่อนนะครับและดูเหมือนว่าจะเป็นอดีตผู้ใช้คุณไสยด้วยและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับจากตอนแรกที่พวกเราเข้าใจผิดกันคิดว่านางาตะเนี่ยน่าจะเป็นมนุษย์กินคนสรุปคือไม่ใช่ครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากตัวสัตว์ป่าเองครับถ้าถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนางาตะเนี่ยได้เล่าย้อนกลับไปเมื่อราวๆประมาณ25 ปีก่อนในตอนนั้นเนี่ยมีพ่อค้าชาวต่างชาติได้นำเข้าเสือป่ามาครับโดยเสือป่าพวกนี้เนี่ยถูกพาเข้ามาแบบผิดกฎหมายด้วยนะแต่ว่ามันเกิดเหตุที่ทำให้เสือป่า2ตัวนี้เนี่ยมาหลงอยู่ในป่านี้ครับและสุดท้ายมันก็สมสู่มีลูกกันแต่ทว่าตัวที่เป็นปัญหาเนี่ยคือรุ่นหลานอีกทีหนึ่งครับโดยเจ้าน้องตัวนั้นเนี่ยก็คือเสือที่มีชื่อว่าโทราโนสุเกะซึ่งต่อจากนี้เนี่ยเขาเรียกว่าน้องโทระก็แล้วกันนะครับคือตอนแรกอ่ะพวกเสือมันอาศัยอยู่บนป่าดีๆเว้ยแต่ด้วยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆนะครับ ทำให้น้ำด้านบนป่าเนี่ยมันเริ่มแห้งเหือดลงอารมณ์แบบว่าสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศมันถูกปรับเปลี่ยนอย่างกระทันหันทำให้สุดท้ายแล้วพวกน้องโทระเนี่ยต้องลงมาหาอะไรกินด้านล่างครับแต่พอลงมาปุ๊บก็ดันเจอกับพวกมนุษย์ใจร้ายที่เข้าโจมตีอีกเพราะชาวบ้านก็แบบว่าเฮ้ยก็เสือเนาะอันนี้เข้าใจทั้งชาวบ้านเข้าใจทั้งน้องโทระเลยนะเว้ยมันก็เลยเกิดการต่อสู้กันและสุดท้ายเนี่ยมันก็มีฝ่ายที่เสียชีวิตหรือฝ่ายที่สูญเสียครับทางด้านของนางาตะเนี่ยก็พยายามออกตามหาน้องโทระมาตลอดเพราะอยากจะช่วยน้องครับหลังจากคุยกันเสร็จก็ดูเหมือนว่าตัวนางาตะจะมีอาคมหรือความสามารถในการดมกลิ่นเลือดมั้งครับตรงนี้ไม่มั่นใจว่าเกี่ยวข้องกับชุดฉลามที่พี่แกใส่หรือเปล่านะอาจจะเป็นการตีความหรือกิมมิคที่ตัวอาจารย์เกเกะใส่มาก็ได้แต่เอาเป็นว่าหลังจากได้กลิ่นเลือดแล้วเนี่ยนางาตะก็รีบกระโดดไปยังที่เกิดเหตุแล้วก็พบกับน้องโทระอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ตัวน้องโทระเนี่ยเหมือนคลั่งสุดๆไปเลยฮะน้องโทระเนี่ยได้เข้าโจมตีนางาตะจนได้รับบาดแผลนะครับทำให้สุดท้ายแล้วตัวซูรุกิเนี่ยจะต้องออกโรงเองก็คือทำการใช้ดาบฟันฉับไปเลยฮะก่อนภาพจะตัดกลับมาที่ตัวมารุได้ยอมเปิดเผยความจริงกับซูรุกินะครับว่าเหตุผลที่ตัวเขาไม่ค่อยอยากใช้พลังสักเท่าไหร่เนื่องจากตัวเขามีพี่น้องฝาแฝดและดูเหมือนว่าพลังอาคมขอเรียกพลังอาคมไปก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพวกเอเลี่ยนอ่ะมีชื่อเรียกพลังของตัวเองว่าอะไรเอาว่าอาคมของมารุเนี่ยมันเหมือนจะแชร์กันกับทางด้านของครอสครับยิ่งตัวมารุใช้พลังเท่าไหร่ครอสเองเนี่ยก็จะสามารถใช้พลังแบบนี้ได้เหมือนกันก็คือเหมือนยิ่งใช้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปทั้งคู่พลังมันสามารถถ่ายทอดไปหากันได้ประมาณนั้นครับเหมือนมันเกี่ยวโยงกันผ่านความเป็นฝาแฝดนี่แหละนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวมารุไม่ค่อยอยากใช้พลังมากครับจะใช้ในแบบเท่าที่จำเป็นเท่านั้นฮะก่อนภาพจะตัดกลับมาที่น้องโทระที่เราคิดว่าน่าจะตุยไปแล้วสรุปน้องไม่ได้ตุยนะครับน้องร่างหดกลับมาเหลือตัวเท่าเดิมมารุก็เลยเหมือนพูดประมาณว่าไม่แน่บางทีโทระกับพวกเราเนี่ยอาจจะเหมือนกันนะพวกเราสามารถสื่อสารกันด้วยจิตใจพวกเราสามารถสื่อสารกันด้วยผ่านการมองตาก็เลยไม่รู้ว่าน้องโทระเนี่ยเป็นเสือต่างดาวหรือเปล่านะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วซูรุกิเนี่ยก็ได้เอาน้องโทระไปคืนให้กับนางาตะและบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ดูแลเด็กคนนี้ให้ดีๆก็แล้วกันนะซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคร่าวๆจากตัวเทคหลุดสปอย jujutsu kaisen โมรูโรในตอนที่3นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้เอาจริงๆหลังจากผมได้ดูตัวเทคหลุดเนี่ยผมยังรู้สึกว่าตัวเนื้อหามันดูปะแล่มปะแล่มแป่งๆยังไงก็ไม่รู้นะครับคือไม่ใช่มันไม่ดีนะผมคิดว่ามันน่าจะมาจากตัวเทคหลุดมากกว่ามันอาจจะแปลได้ไม่ครบหรือมันอาจจะใส่เนื้อหาบางอย่างที่ขาดๆเกินๆมาอยู่เดี๋ยวเราต้องดูรอตัวเต็มอีกทีนะครับเพราะผมรู้สึกเนื้อหาบางอย่างมันก็ดูเหมือนตัดชิปมาเลยมันดูเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมันดูข้ามความสำคัญอะไรบางอย่างในตอนนั้นไปอยู่หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดตัวเต็มมันยังคล้ายกับตัวหลุดอยู่เนี่ยอันนี้อาจจะต้องเริ่มพิจารณากันแล้วครับผมเอาว่าเพื่อนคิดเห็นยังไงกับเนื้อหาในตอนนี้กันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยครับและถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming